นะครับภูตะวันสัญจรวันนี้ เราลงพื้นที่มาที่หมู่ที่2ตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร อยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยเกษตรตะโกชุมพร นะครับแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียน อายุตอนนี้น่าจะประมาณ 3 ปี 7 เดือนนะครับ รอบที่แล้วเรามาถ่ายทำกันตอนที่ 3 ปี 6 เดือน นะครับนี่ 3 ปี 7 เดือน นะครับ ทุเรียนหมอนทอง พื้นที่ตรงนี้ 5 ไร่กว่า นะครับ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ภูตะวันมาตั้งแต่รองก้นหลุมเลยตั้งแต่แรก จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทุเรียนจะสวยมากๆแปลงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากพี่น้องภูตะวันด้วยนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ภูตะวันนั้นมีธาตุสารครบตามที่พืชต้องการ นะครับ ไม่ว่าธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม นะครับ มีกลุ่มของโกรทฮอร์โมน นะครับ มีกลุ่มของกรดอะมิโนธรรมชาติ แล้วก็กลุ่มของ นะครับพวก การ fix ไนโตรเจนในอากาศ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของอาดาสปีก นะครับเอนไซม์หรือนิกเกิล นะครับและกระบวนการของจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่ช่วยกับสวนทุเรียนก็คือกลุ่มของไตรโคโรมา3สายพันธุ์ นะครับอาเซนัมวีดีวีเลน นะครับและมีอะโทโตเบคเตอร์อะโซสไปรัมไรโซเมียม นะครับซึ่งช่วยนะครับกำจัดโรคพืช และก็ทำให้พื้นดินฟื้นฟู สภาพโครงสร้างของดินมีความสมบูรณ์ นะครับแล้วก็สารและแมลงธรรมชาติ นะครับ นั่นเป็นคุณสมบัติของปุ๋ยภูตะวันนะครับที่ใช้เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องชาวสวนทุเรียน นะครับว่าใช้ภูตะวันแล้วนะครับ เราสามารถกำจัดโรคพืชได้ นะครับ สามารถที่จะลดเปอร์เซ็นต์ของเชื้อราได้แปลงนี้มาดูกันได้นะครับ อยู่ที่หมู่ที่ 2ตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร นะครับเข้าทางหน้าวิทยาลัยเกษตรตะโกชุมพรฝากด้วยครับ